ประหยัดน้ำมันกว่ารถคันสตันเรานะครับคันสตันมันกินแก๊สโซฮอล์95ได้อย่างเดียว ส่วนคันมิราจเนี่ยเติม E20 ได้นะครับทีนี้ เราก็เลยต้อง save แล้วก็ คล่องตัวนะครับแล้วก็เพราะคัน กระบะเนี่ยพอฝนตกในหลังคาเราจะรั่วนะครับที่เคยทำคลิปไปดูอ่ะ คือหลังคารั่วพี่โตแอบกระซิบนะครับว่าพี่โต แอบกระซิบนะครับว่า ตัวแอบซื้อ กระบะ RM13 ไว้อีกคันนึงครับ <laughs> เพิ่งตัดสินใจซื้อไปนะครับ คือสองจิตสองใจ ว่าจะปล่อยวาง ลดละเลิกนะครับแต่อีกอารมณ์หนึ่งมันเป็นโค้งสุดท้ายด้วยวัยนะครับด้วยอายุเนี่ย มันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วแล้วก็ถ้าเราไม่ทำในสิ่งที่เราคิดไว้เนี่ย มันก็จะเป็นแค่ความคิดที่ สูญหายสลายพร้อมตัวเราไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่โตพยายาม จะทำสิ่งที่คิดไว้เนี่ย ให้มันออกมาเป็นรูปธรรมให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ในวัย ในความสามารถของเราที่เรายังพอ มีกำลังกายกำลังใจอยู่นะครับ แอบซื้อไว้หนึ่งคันนะครับ แอบซื้อไว้หนึ่งคันแล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะ ลองดูว่าจะให้มันใช้ได้ทั้งสองคันหรือเลือกคันใดคันหนึ่งนะครับแต่คันนั้นสภาพดีกว่ารถสตันเยอะนะครับเพราะรถสตันใช้งานอย่างสมบุกสมบันใช้ทุกประเภทงานเลยนะครับ ขนบรรทุกหนักจริงๆนะครับถึงเวลาโชว์ก็โชว์เวลาเดินทางไกลก็ไปกันนะครับคือมันใช้เยอะใช้คุ้มนะครับก็เลย แอบสำรองไว้อีกหนึ่งคันแต่เป็นรถเก่านะครับเป็นรถเก่าเหมือนกัน RM13 เหมือนกันรุ่นเดียวสีเดียวกันเลยนะครับแต่ทีนี้อันนู้นมันเดิมสนิทเดิมทั้งคันนะครับ เดี๋ยวพี่โตค่อยลงรูปไปดูนะครับว่าได้มาสภาพยังไง แล้วก็มันจะไปต่อในรูปแบบไหน คือไอเดียพี่โตคืออยาก burn นะครับทุกคนที่เคยได้เห็นพี่โต burn แล้วก็โรยตัวเป็น zipline ลงมานะครับ ตัวอยาก burn ทิ้งไว้หนึ่งคันนะครับแล้วก็โรยตัวเป็น zipline มาแล้วก็มา burn อีกคันหนึ่งครับแล้วก็ลงมาอีกคันหนึ่งลงแบบ zipline มาอีกคันนึงก็มา burn กันแบบนี้1 2 3 3คันนะที่พี่โตคิดไว้แล้วพูดไว้นานนะครับ แต่มัน สิ่งที่เราจะทำมันค่อนข้างจะ เป็นอะไรที่ มันแปลกมันฉีกไปเลยทีนี้พอการยอมรับหรืองานที่เราจะ ไปโชว์อะไรเงี้ยมันก็เริ่มน้อยคนยอมรับน้อยเจ้าของงาน ไม่เปิดโอกาสให้เราได้ถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้นะครับ ล่าสุดนะครับพี่โต ถ้าทุกคนได้เห็นในคลิปล่าสุดที่เป็นพี่โต burn อยู่ นะครับแล้วก็โรยตัวเป็น zipline มาเนี่ยนั้นเป็นงานแรกนะครับ ต้องขอบคุณเจ้าของงานจริงๆนะครับ ที่จัดงาน ออกมาแบบ หลุดไปอีกนิดเองเลยนะครับ จังหวัดเล็กๆพัทลุงเมืองทางผ่านเมืองเกษตรกรรมปศุสัตว์นะครับ แต่จัดงานสงกรานต์ออกมาปีนี้เป็นที่ยอมรับของคนในจังหวัดเองแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ เขามี plan ว่าปีหน้าน่าจะอลังการกว่านี้อีกหลายเท่าตัวนะครับพี่โตก็น่าจะ เราก็ได้มีโอกาสอย่างน้อยปีละครั้งนะครับ ในงานนี้นะครับ ที่เจ้าของงานก็ถือว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย มันยัง ไปได้กับงานนะครับ ก็คือด้วยเพศด้วยวัยที่มาในงานเนี่ย คือก็ยังเสพสิ่งที่เราทำได้อยู่นะครับ มันยังไม่ฉีกมากนะครับ คือเราทำอะไรในหนึ่งงาน เราไป burn อยู่ในงานที่เป็น มีอาหารจ๋าเงี้ย มีความสวยงามจ๋าเนี่ยเราก็ไม่เหมาะกับงานนะครับ แต่พองานจำงานสงกรานต์เนี่ยคือทุกอย่างมันสุดหมด ครับ คือต้องตืดตืดอย่างเดียววันนั้นคือวันปล่อยผีเลยนะครับ วัน ฟรีสไตล์ใครมีพลังเท่าไหร่ก็ปล่อยไว้หมด มันก็เลยเข้ากับงาน เจ้าของงานก็ให้เกียรติให้โอกาสนะครับ ขอบคุณเจ้าของงานทุกๆท่านนะครับ ทุกภาคส่วนแล้วก็รวมถึง ครีเอทีฟที่เขาดีไซน์งานนะครับ แล้ว add โชว์ของเราเข้าไปอยู่ในงานปีหน้าอลังการแน่ครับ กลับมาที่เรื่องของเรานะครับ ตอนนี้พี่โตหลักๆ คือ ช่วงสัปดาห์2สัปดาห์นี้ยังอยู่กับ ของเล่นที่เราเคยทำแล้วก็ใช้งานอยู่ในตลาด ต้นไม้ป่าพยอมเราย้ายมาอยู่ในตลาดริมชน อยู่ในมหาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงนะครับ ซึ่งเป็นตลาดตอนเย็นนะครับ บ่าย 2ถึง 4 ทุ่มของทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ ที่นี่เป็นตลาดนักศึกษา นักเรียนเทคนิค นักเรียนมัธยม นักเรียนสาธิต นะครับ 4 สถาบันอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นตลาดของเด็กๆ เพราะฉะนั้นพี่โตก็เลย เพิ่มความเป็นเด็ก ด้วยการใส่ของเล่นเข้าไปนะครับ ชิงช้าม้าหมุน แล้วก็รถไอจักรยานในไอรถเหินฟ้านั่นนะครับ แล้วก็จักรยานแนวดิ่งนะครับพี่โตก็มูฟมาไว้ในนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้เด็กๆน้องๆได้เล่นกันนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้า ไทยพุทธคริสต์อิสลามมีครบนะครับ ของกินอยู่ฝั่งหนึ่งที่นั่งอยู่ฝั่งหนึ่งเครื่องเล่นอยู่ในโซนนั่งครับน่ารักมากครับเป็นตลาดในมหาลัยเลยอยู่ข้างเซเว่นนะครับอยู่ใกล้บ้านห้องพักของนักศึกษา แล้วก็นักเรียนสาธิตนะครับ ก็บรรยากาศดี ถนนอะไรก็ มีถนนตัดผ่านนะครับ แล้วก็ไม่แฉะนี่วันฝนตกเลยครับ นี่คือตอนนี้ตกติดติดกันแล้วทั้งอาทิตย์แล้วครับ ทางใต้เนี่ย โดยเฉพาะพัทลุงครับ ตกติดติดสลับเช้าเย็นเช้าเย็นอยู่แบบนี้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ไม่ได้แฉะแหมะมากนะครับ แอบกระซิบว่าพี่โตจะ มีขายสินค้าในตลาดด้วยเดี๋ยวค่อยไลฟ์ดูนะครับ ว่าพี่โตขายอะไรนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นสินค้าตัวใหม่ของพี่โตนะครับ นอกจากทุกคนที่เคยรู้แล้วพี่โตเคยขายกาแฟนะครับ ตอนนี้เราหยุดขายกาแฟไป แล้วก็กลับมามีสินค้าตัวใหม่เดี๋ยวเปิดตัว เดี๋ยวไว้ไลฟ์ให้ดูนะครับ <laughs> เปิดตัวสินค้าตัวใหม่ของ น่าจะ เดาไว้ก่อนก็ไม่เกี่ยวกับสตันเลย <laughs> ไม่เกี่ยวกับสายอาชีพเลยครับ แต่ก็เชื่อว่า น่ารับประทานแน่นอนครับ สดใหม่สะอาดนะครับ เดี๋ยวอุบไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไลฟ์ดูวันเปิดร้านนะครับ ตลาดจะเริ่มเปิดวันที่ 13 คือวันจันทร์นี้นะครับ วันจันทร์บ่าย 2นะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ตลาดเปิดบ่าย 2ถึง 4 ทุ่ม มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงนะครับ อยู่ข้างเซเว่นในมอเลยนะครับ เดี๋ยวชิงช้าพี่โตจะรีบให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยว ทำคลิปไปดูนะครับ ถ้าทุกคนเคยเห็นแล้วที่ตัวที่อยู่ในตลาดครับ ชิงช้าปั่นด้วยจักรยาน นั่งได้4คนนะครับ ปั่นด้วยจักรยาน แต่พี่โต อัปเกรดมันนิดนึงก็คือ พอมาอยู่ในมอเนี่ย มันเกี่ยวกับ อาจารย์ที่ก็เป็นวิศวกรรมเยอะ เพราะฉะนั้น ไอ้ที่เราเคยเห็นว่าใช้โซ่ข้างเดียวเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นโซ่สองข้างนะครับ ถ้ามีคำถามว่า แล้วถ้าโซ่ขาดชิงช้าจะหมุนเองไหมใช่หมุนเองครับแต่หมุนในคนที่นั่งอยู่ มันก็หมุนลงมาจากที่สูงมาที่ต่ำใช่ไหมครับไม่ได้อันตรายเลย แต่เราก็ตัดประเด็นเลยก็คือเราจะเพิ่มโซ่อีกข้างหนึ่งครับเป็นสองข้างเลยสองเส้นเส้นนี้ขาดเส้นนี้ก็ยังอยู่เส้นนี้หลุดก็เส้นนี้ยังอยู่ครับก็คือ 200% ไปเลยนะครับ อันนี้เรา แล้วก็รูปแบบเนี่ยของเดิมเราเทปูนเป็นตอหม้อแล้วยืนเสาเลย มันจะดูแบบสวยงาม เพราะว่ามันมีแค่เสาสองเสาแล้วก็ตัวชิงช้าเลย มันดูโล่งดูสะอาดตา แต่พอที่เนี้ยมันเป็นพื้นดินเป็นสนามหญ้าเนี่ยเขาไม่ยินยอมให้เราเขาไม่โอเคกับการขุดลึกๆแล้วเทตอหม้อใหญ่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนเป็นการสร้าง ฐานออกมาครับเป็นเอาเหล็กมาทำฐาน เป็นตัวยึดเสาของชิงช้าให้แข็งแรงนะครับทำเป็นตีนมันออกมาเนี่ยเป็นฐานออกมาเนี่ยแล้วก็ใส่ ตัว เหล็กค้ำยันเพื่อไม่ให้เสาล้มไปหน้าไปหลังนะครับ แล้วก็ด้านข้างเพื่อไม่ให้เสาแบะออกซ้ายออกขวานะครับ อันนั้นคือเราเปลี่ยนรูปแบบนิดนึงแต่ข้อดีของการทำแบบนี้คือ ถ้ามันมีงานมีอีเวนต์อื่นที่มัน จำเป็นต้องโยกย้ายไปเงี้ย5 วัน 10 วันเนี่ย เราสามารถถอด เป็นชิ้นเสาซ้ายขวาแล้วก็กระเช้าเนี่ยแยกเป็น3ชิ้นใหญ่ๆใส่รถ6ล้อไปได้นะครับมันเคลื่อนย้ายได้ ถ้าเราไม่เทตอหม้อนะครับข้อดีของตอหม้อคือมันแข็งแรงสวยงามมันดูไม่รก แต่พอมีฐานแผ่พวกนี้เป็น ทำเป็นตีนมันเนี่ยมันดูรกมากโครงสร้างเหล็กเยอะมากแต่มันก็ดีก็คือมันยกย้ายได้นะครับมันกลายเป็นน็อกดาวน์ไปเลยนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วพี่โตจะรีวิวให้ดูนะครับ ตอนนี้ ฝนเริ่มหยุดแล้ว เดี๋ยวพี่โตจะ ได้ออกไปลุย หน้างานต่อนะครับเมื่อกี้ฝนตกพี่โตก็เลยหลบเก็บเครื่องไม้เครื่องมือที่เปียกฝนลงมา มานั่งพักก่อนหลบฝนนี่ฝนหยุดแล้วทางใต้ก็จะเริ่มแล้วประมาณนี้ครับตกหยุดตกหยุดประมาณนี้ ก็เริ่มมีพ่อค้าแม่ค้ามา ติดตั้งร้านค้ากันแล้วนะครับมา จับจองพื้นที่แล้วก็ตั้งร้านค้ากันเพราะว่าวันจันทร์จะ ตลาดจะเริ่มขายกันจริงแล้วนะครับ ในตลาดก็จะมีอีเวนต์กิจกรรมเยอะแยะมากมายครับมีนักศึกษามีรุ่นพี่รุ่นน้องเข้ามาเล่นดนตรีมาทำงานศิลปะ มา แสดงโชว์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับก็เป็นตลาดที่ เล็กๆแต่ก็น่ารักนะครับน่ารักแล้วก็ บริบทมันยังเป็นเด็กๆนะครับยังไม่ถือว่าเป็นธุรกิจจ๋านะครับเด็กก็มาเล่น เด็กก็มาแสดงออกเด็กก็มาหาอะไรกินนะครับก็คนที่มาขายก็คือชาวบ้านในพื้นที่ใกล้ใกล้มหาลัยนะครับ ก็ ดูเป็นตลาดที่อบอุ่นดีน่ารักดีนะครับ ไม่ธุรกิจจ๋าก็คือไม่หรูหราหมาเห่าไม่ดูแพงมากแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ก็น่ารักตาม สไตล์เด็กๆนะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นชาวบ้านแถวนี้นะครับเป็น คนบ้านๆไม่ได้คนในเมืองจ๋าร้านค้าอะไรก็ พยายามเจ้าของตลาดพี่โต้งก็พยายามเก็บ ลุคที่มันเป็น ดูน่ารักน่ารักดูไม่ดูรกมากเกินไปไม่ดูแพงเกินไปนะครับให้อยู่กันได้นะครับพ่อค้าแม่ค้าขายได้เด็กๆก็กินได้นะครับ โอเคเดี๋ยวพี่โตขอตัว ไปลุย กับชิงช้าต่อนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะรีบ ตอนมีการใช้งานจริงเดี๋ยวจะรีบเดี๋ยวจะมา อธิบายการทำงานทั้งหมดนะครับว่า หลักการทำงานเป็นไงใช้อะไรเท่าไหร่ ต้นทุนประมาณไหนอะไรเงี้ยเผื่อใครสนใจทำได้ก็ เอาไปทำให้ลูกหลานให้เด็กนักเรียนเล่นเด็กอนุบาลเล่นกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ